จากขวาหรือซ้ายเป็นขวาจักรพันธ์พรใส
โอ้โห ตุงไปเลยครับลูกนี้โอ้จักรพันธ์พรใสครับประตูแรกของเขากับบางกอกกล๊าสครับ และเป็นประตู ขึ้นนำครับ ออกนำนครราชสีมามาสด้าไปได้1-0ครับ โอ้โห ทีเด็ดฟรีคิกครับที่เจ้าบอลเอาติดตัวมาด้วยครับจากสุพรรณบุรีครับ10 นาทีก่อนจะ จบครึ่งแรกนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่นักเตะใหม่เริ่มเปิดตัวกันได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ โหกำพลนี่ทำหน้าแบบไม่รู้จะทำยังไงเลยครับ ขยับมาแล้ว ได้แต่มองตามเลยครับโอ้โหบอล ข้ามกำแพงแล้วฮุกลงอย่างรวดเร็วครับ เป็นฟรีคิกที่สมบูรณ์แบบของเจ้าบอลครับ โอ้โห นั่นเลยครับมุดลงใต้คานเลยครับหยดลงมาเลย
คือคู่ของเราเนี่ยจักรพันธ์ก็เปิดตัว